ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรีนะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับเดี๋ยวจะถอนเงินให้ดูในคลิปนี้ด้วยว่าวิธีการถอนเงินเนี่ยต้องถอนแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงนั่นเองนะครับใครสนใจในการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับก็ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยก็เป็นแอปใหม่ที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play Store บนมือถือนะครับก็ให้เราเนี่ยพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้เลยนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะค้นหาชื่อดูก่อนนะครับถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับกดเปิดแอปขึ้นมาได้นะครับสำหรับใครที่สมัครยังไม่เป็นนะครับผมมีคลิปสอนวิธีการสมัครไว้ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในแอปเนี่ยจะขึ้นหน้าหลักแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานแต่ละเมนูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วกันนะครับเริ่มจากด้านล่างเลยนะครับจะมีทั้งหมดสามเมนูนะครับบ้านนะครับก็คือหน้าหลักนะแล้วก็รูปคนเนี่ยจะเป็นชั้นหนังสือนะครับกล่องของขวัญเนี่ยจะเป็นในส่วนของเมนูรางวัลนะครับเริ่มจากเมนูบ้านเลยนะครับก็คือหน้าแรกทั้งหมดนะครับในหน้าแรกตรงนี้เนี่ยจะมีเกมให้เราเล่นนะครับอันนี้คือตัวเกมในการเล่นเกมเนาะมันจะมีคำว่า Play ตรงนี้นะครับในการเข้าไปเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นั่นเองนะครับเรามาดูฝั่งด้านซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีรูปไข่นะครับแล้วก็วงล้อเป็นเหรียญทอง หกพัน เนาะเริ่มจากตัวไข่เลยนะครับตัวไข่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเล่นนะครับโดยการทำภารกิจหมุนวงล้อนะครับในการทำภารกิจในการเล่นตรงนี้นะสำหรับของรางวัลเงินรางวัลต่างๆที่เราเล่นตรงนี้เนี่ยถ้ามันแจ้งเตือนให้เรากดรับเราไม่ต้องกดรับนะเพราะว่ามันจะชวนให้เราไปเสียตังค์นะครับก็ควรระวังสำหรับตรงนี้นะครับอันนี้ควรระวังนะไม่แนะนำให้เราเข้าไปทำภารกิจเพิ่มอย่างเช่นคุณได้รับรางวัลแจ็คพอต หนึ่งหมื่น บาทคุณได้รับมือถือคุณได้รับสร้อยคอทองคำอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำให้เรากดรับเด็ดขาดนะครับก็ให้เรากากบาทปิดไปเล่นเพื่อที่จะรับเงินภายในเกมนี้เท่านั้นนะครับผมแบบนี้คือไม่ได้นะห้ามเข้าไปเล่นเด็ดขาดนะครับต่อมานะครับวงล้อ หกพัน เหรียญทองนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการหมุนวงล้อนะครับทั้งหมดสิบครั้งในการเล่นนะแล้วก็กดชิงโชคทันทีได้เลยนะครับตรงรูปสีแดงนะครับกดเข้าไปมันก็จะทำการหมุนวงล้อให้เราแล้วเราเนี่ยจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองแบบนี้เลยนะครับกดโอเคได้เลยนะส่วนด้านล่างนะครับเมื่อเราหมุนครบตามจำนวนนะครับสิบครั้งเราสามารถมารับแบงค์เขียวเพิ่มได้สำหรับตรงหน้านี้นะครับอันนี้คือขั้นตอนการเล่นหมุนวงล้อนะเราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับอันนี้คือขั้นตอนการเล่นประมาณนี้ย้อนกลับมานะครับเรามาดูฝั่งด้านขวามือบ้างนะครับด้านขวามือเนี่ยจะมีสองอันเนาะมีหนึ่งร้อยสามแบงค์เขียวแล้วก็ ห้าพัน เหรียญทองนะครับหนึ่งร้อยสามแบงค์เขียวเนี่ยจะเป็นการเล่นให้ถึงระดับเลเวลนะครับเมื่อเราเล่นผ่านด่านตามที่เขากำหนดเนี่ยเขาก็จะมีเงินรางวัลให้จะเป็นแบงค์เขียวเหรียญทองนะครับเราก็สามารถเล่นได้ถ้าเราอยากจะมีรายได้นะครับในส่วนของแบงค์เขียวในการถอนเพิ่มเนี่ยเราสามารถเล่นให้ถึงระดับตรงนี้ได้แล้วก็จะมีในส่วนของเหรียญทองให้เราด้วยนะครับตัวนี้มีจำนวนจำกัดเนาะเมื่อเราเล่นถึงระดับไหนแล้วเนี่ยมันก็จะหายไปโดยที่เราไม่สามารถกลับมาทำใหม่ได้นั่นเองนะครับสูงสุดที่เลเวลสามร้อยนะเราก็มาเล่นให้ถึงระดับเลเวลได้เลยนะครับต่อมาอันที่สองนะครับ ห้าพัน เหรียญทองเนาะตัวนี้กดเข้ามาได้เลยอันนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะครับในการเล่นเหมือนกับที่การเล่นหมุนวงล้อเลยนะอันที่ผมแนะนำไว้นะครับก็คือให้เราเล่นเพื่อรับคะแนนเหรียญทองภายในเกมเท่านั้นนะครับส่วนของรางวัลอื่นๆเราไม่ต้องกดรับเด็ดขาดนะครับอ่ะแบบนี้กากบาทปิดไปเลยแล้วเราก็เล่นหมุนวงล้อโกไปเรื่อยๆนะครับหมุนไปเรื่อยๆนะให้ครบประมาณแปดครั้งนะครับแล้วก็กดย้อนกลับแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองแล้วก็เล่นแบบนี้นะครับส่วนของรางวัลที่มันแจ้งเตือนนะครับไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอมือถืออ่าหรือว่าเป็นเงินรางวัลแจ็คพอตเนี่ยให้เรากดรับเราไม่ต้องกดรับนะเพราะว่ามันไม่ได้ให้เราจริงๆนะครับมันจะมีข้อแลกเปลี่ยนโดยการเข้าไปเล่นในส่วนของเว็บไซต์ของเขาหรือว่าการลงทุนต่างๆอันนี้ควรระวังนะครับถ้าคุณไปเสียเงินแล้วเนี่ยผมจะไม่รับผิดชอบใดๆนะอันนี้เราได้รับเหรียญทองแบบนี้คือได้รับในเกมนะครับเอาไปแลกเป็น True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับอันนี้กดย้อนกลับได้เลยนี่คือขั้นตอนวิธีการเล่นนะครับต่อมานะครับด้านบนนะครับจะมีในส่วนของการเช็คอินนะครับการเช็คอินตรงนี้เราสามารถกดเช็คอินนะครับทั้งหมดเจ็ดวันได้ในการรับเหรียญทองตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะครับกดเช็คอินได้เลยนะครับแล้วเราก็จะได้รับเหรียญทองแบบนี้ถ้าหากว่าเราอยากรับเพิ่มก็คือการดู ad โฆษณาวิดีโอในการรับเหรียญทองเพิ่มเติมได้นะครับประมาณนี้ส่วนด้านบนนะครับจะมีเหรียญทองแล้วก็ตั๋วเงินเขียวนะสำหรับเหรียญทองเนี่ยจะเป็นการใช้คะแนนเหรียญทองในการถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับขั้นต่ำเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น เหรียญทองนะครับก็สักประมาณยอดเงินตัวนี้ประมาณสิบบาทนะครับถึงจะทำการแลกเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้ววิธีการแลกเนี่ยแลกแบบไหนอย่างไรผมมี หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้าหก นะการถอนเงินนะครับมันจะมีปุ่มด้านล่างนะครับกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เลือกเป็น True Money Wallet นะตรงนี้ให้เราใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินนะครับเมื่อเรากรอกเบอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับพอเรากดส่งแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับถ้าเราคิดว่าเบอร์ที่เรากรอกไปเนี่ยมันถูกต้องแล้วเราก็กดยืนยันได้เลยเราตรวจสอบโดยเร็วที่สุดนะครับเวลาทำการโดยประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการกดโอเคได้เลยอันนี้นะครับมันก็แจ้งเตือนนะครับรับตั๋วเงินยี่สิบบาทนะครับเป็นตั๋วเงินเขียวเนาะแล้วก็กดรับสำเร็จได้เลยอ่าโอเคนะครับรับรางวัลเรียบร้อยแล้วกดโอเคได้เลยนะครับต่อมานะครับให้เรามากดที่สองขีดด้านบนขวามือตรงนี้นะครับเพื่อที่จะดูในส่วนของประวัติการถอนเงินของเราที่เราทำการถอนไปเนาะมากดที่บันทึกการถอนตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับผมได้ทำการถอนเงินในวันที่สิบเอ็ดเดือนกุมภาพันธ์นะเวลาก็ สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีอยู่ระหว่างการตรวจสอบตามระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยก็คือไม่เกินเจ็ดวันนะทุกคนอันนี้คือขั้นตอนการใช้งานทั้งหมดในเมนูแรกนะครับเมนูที่สองนะครับก็กดเข้ามาดูได้นะครับทุกครั้งที่เราเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับจะได้รับในส่วนของแบงค์เขียวนะครับ แปด จุดห้าเก้า บาทนะครับ และก็เป็นในส่วนของคะแนนเหรียญทอง สองหมื่น เหรียญทองนะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนการแนะนำทุกคนเนี่ยสามารถทำการแนะนำหรือว่าโปรโมทในการรับรายได้เพิ่มเติมได้ทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมดนะครับ กดเชิญทันทีได้เลย จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นเนื้อหาของแอปขึ้นมาให้เรากดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้นำไปโพสต์นำไปแชร์โปรโมทต่อได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถเอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับ ถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ เงื่อนไขของการเชิญเพื่อนด้านล่างตรงนี้เขามีให้เราดูนะครับ ในส่วนของกฎกติกา เราสามารถมาอ่านรายละเอียดเพิ่มได้นะครับ เมื่อเราแนะนำเพื่อนไปแล้วเนี่ยเราจะมีรายได้อย่างไรจากการเชิญเพื่อนนะครับ ต่อมานะครับเงื่อนไขด้านล่างนะครับ ก็คือการเชิญเพื่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ดูด้านล่างได้เลยนะครับ เมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของศูนย์รวมการทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติม อาจจะเป็นการเช็คอินนะครับ หนึ่งถึงเจ็ด วันที่เรากดเช็คอินไปแล้วนะครับ กิจกรรมส่งเสริมการขายของ TikTok นะครับ อันนี้จะเป็นการทำคลิปโปรโมทลงในส่วนของ TikTok เนาะ รับไปที่ ยี่สิบ ล้านเหรียญทองนะครับ ถ้าใครต้องการทำตัวนี้ก็กดเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มได้นะครับ จากตรงนี้นะ ก็ดูตรงนี้นะครับ กิจกรรมส่งเสริมการขายของ TikTok นะครับ แล้วก็มาดูได้ว่าต้องทำอย่างไรนะครับ กดตรงนี้นะครับ อ่านรายละเอียดเพิ่มได้ กิจกรรมนี้เนี่ยมันต้องลงในส่วนของอ่าเริ่มกิจกรรมคือหลังวันที่แปดนะ วันนี้ยังทันอยู่นะครับ วันที่สิบเอ็ดนะครับ ก็คือหลังวันที่แปดนะครับ เราสามารถลงคลิปได้นะครับ ในส่วนของ TikTok เนาะ ใครที่มี TikTok ก็ลองไปทำคลิปลงได้นะการชวนเพื่อนนะครับผมการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจการคลิกโฆษณาเพื่อรับเหรียญทอง การรับชมวิดีโอโฆษณานะครับ แล้วก็ overtime นะครับ ในส่วนของการออนไลน์ในการเล่นเกมเนาะ ตรงนี้เราสามารถเข้ามาเล่นได้เมื่อครบตามจำนวนนะครับ และก็ใช้อุปกรณ์นะครับในการเพิ่มเวลา และก็การใช้อุปกรณ์ไม้ในการเฉลยนะครับ ผมก็ลองเข้ามาเล่นดูได้นะ ประมาณนี้ทั้งสามเมนู ต่อมานะครับ การถอนเงินโดยการใช้แบงค์เขียวนะครับ แบงค์เขียวเนี่ยก็คือเราจะต้องมียอดที่ หนึ่งพันสองร้อย และก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ในการถอนเงินไม่ใช่ว่าเราทำครบแล้วจะถอนได้เลยเนาะ มันจะมีการทำภารกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การเชิญเพื่อนต่างๆ ก็ทำตามภารกิจก่อนการถอนเงินนั่นเองสำหรับแบงค์เขียวตรงนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูที่การเล่นเกมตรงคำว่า Play ตรงนี้นะครับ บางคนเนี่ยยังเล่นแล้วก็ยังไม่เข้าใจในส่วนของตัวเกมว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของนกนะครับ ผมให้เราตัดเชือกนะครับ ให้นกเนี่ยมันลอยขึ้นไปนะครับแบบนี้นะครับ ผมตัดเลยนะครับ อันนี้ถ้าเป็นตัวสีดำเนี่ยอย่าให้มันลอยขึ้นไปเด็ดขาดนะครับ ถ้ามันลอยขึ้นไปเนี่ยเกมจะจบเลยนะครับ ให้มันลอยไปแค่ตัวที่มีผมสีเหลืองชุดสีนะครับ แบบนี้ แต่ถ้าตัวสีดำแบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้คือเราผ่านด่านแน่นอนนะครับ แล้วก็กดรับเหรียญทองคูณสองได้นะครับ หรือว่าจะกดลูกศรต่อไปโดยการใช้หัวใจในการเล่นนั่นเองนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการเล่นเกมง่ายๆ แค่นี้เลย ไม่ยากนะครับ เราก็เล่นเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับตัดเชือกแบบนี้นะครับให้ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะประมาณนี้นะครับ มีเวลาจับอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับในแต่ละเลเวลนั่นเองนะครับ ขั้นตอนการเล่นก็ประมาณนี้เลย ลองเข้ามาเล่นดูเก็บเหรียญทองไปเรื่อยๆ แล้วก็นำไปแลกเป็นเงิน TrueMoney Wallet ได้นั่นเองสำหรับยอดเงินที่ผมแลกไปเนี่ยถ้าได้รับเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ